เดี๋ยวเบอร์แปด
เบอร์แปด
เอาได้ของแม่
ของแม่
ลูกจับได้ของแม่
ขอบคุณครับยัง
ต่อไปใครโบกับเบสใครเด็กกว่าใครอายุน้อยกว่า
วัดเดือนกันเลยมึงวัดเดือนกันเดี๋ยวนี้เลย ใครใครเด็กกว่า
ใครเด็กกว่า
อ่ะ
มาเอาเลยเลยแต่มีการยกมือไหว้ด้วยพันพ่อดู
เบอร์อะไร
เบอร์สิบ
เบอร์สิบ
ก็นี่ไง
ไอ้โมไปแล้วอ่ะ
ของอาแหม่ม
ไปอยากได้
อยากได้
เอาเบสมา
ไอ้ไบไอ้ไบ
ปู่ย่าที่หลังสุดเลย
เอาลูกอะไร
เดี๋ยวดิเบอร์ห้า
เบอร์ห้า
ใครวะ
ใครวะเบอร์ของบาสเอาไปเลยมีนี่ด้วยเด็ก
อะไรวะน่ะ
นี่ว่ายากยากกับหมูได้สลับ
ขนมเหรอใช่หรือขนมเหรอ
ขนมขนม
ต่อไปใคร
ตาบาส
ต่อไปใคร
บาส
ดีกว่าโอ้ยนี่เลยสองพันแน่เลยว่ะ
เลยอ่ะ
ไอ้บาสเนี่ยสองพันแน่เลย
อ่ะ
เสมอพันเดียวของพ่อมัน
เบอร์อะไร
อันนี้เหรอ
เออ
เบอร์เจ็ดมึงทำไมเราไม่ได้ใช้กัน
ปะเหลียวปะเหลียวพวกเรายังอยู่เฮ้ยปะเหลียวปะเหลียวยังเพิ่งจับปะเหลียวยังไม่ถึงเรายังไม่ถึงปะเหลียว
ของกันไปยังอยู่
เออว่ะ
เนี่ยพ่อกับแบบละ
เฮ้ยก๊อฟก่อน
เดี๋ยวกูแกะก่ น
ก๊อฟ
นี่
แกะก่อน
เอาของไอ้ไบร์ทถ้าสลับกันทั้งสองแม่ลูกอ่ะ
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
คืออะไรวะโบ
เบอร์สี่
มึงได้ขนมกับกูก็ได้นะ
เบอร์สี่ อย่าน้อยอย่าน้อย
เรียบร้อยอ้าว
เฮ้ย
เฮียน้อยออกแล้วเฮียน้อยออกแล้ว
ต่อไปก็บอย
ต่อไปใคร
แมมแมมดิ
แมมก่อนใช่ปะ
แมมแมม
อ่ะ
จับเองจับเอง
จะกินขนมแล้วนี้ สองพันยังอยู่
เบอร์สอง
เบอร์สองของย่า
ใครอ่ะ
ใครได้
เอาแมมจ้ะ
อะไร
พ่อมา มาจับกล้อง
เอา
จับ ขนาดนี้มันจับก่อนเนี่ย
ของน้องไปยังอยู่ของน้องไปยังอยู่
นี่ นี่ นี่ของไอ้ไบร์ทอยู่ในมือแล้ว
เราเราเลขเราเลขแบบหนักๆอ่ะออกที่หลังหมดเลย
เบอร์
เบอร์
เลขที่มัน
สาม
สาม
สั่งอ่ะ
ของตัว
พอแล้วของตัวเองจับไหม
ของตัวเองจับใหม่ของตัวเองจับใหม่
เอาเก็บคืนเอาเก็บคืน
ของของตัวเองก็ของตัวเองออกเลย เอาออกเลยตัวนี้ใส่
ไม่ได้รอคนอื่นจับ
จับไหม
ต้องใส่เข้าไป
เฮ้ย
ใส่เข้าไปคนอื่นจะไม่ได้ของพ่อไง
ใส่เข้าไป
ก็ใส่เข้าไปแล้วจับใหม่อีกรอบเลย
เอาก็จะจับไหมอ่ะ
เอ้ยไม่ได้หรอก
จับใหม่ก็อย่าเอาอันเดิมไง
เออ
ได้แล้ว ของไอ้ใบอะ
ได้ของเฮียปล่อยไปหรือเปล่า
เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
เบอร์อะไร
เออ
เบอร์หนึ่งแน่เบอร์สอง
ของใคร
ของพ่อ
โอ้ยรางวัลใหญ่ออกไปแล้ว
มาเหลียวมาเหลียว มาเหลียวมาเหลียว
เฮ้ยต้องจะน้อยก่อนดิ
ไป
ไปก่อนเฮ้ยน้อยเร็ว
น้อยอ่อนกว่า
เออเออจับไปก่อนเหลือแค่ไหนแค่นั้นน่ะ
น้อย ตามอายุ
ตามเยอะตามเยอะ
ตามอายุ ตามอายุไข
น้ำตาไหลเลย
โอ้ยแต่บาชอบหอยโบอ่ะเชเซตชงชงชา
แม่แม่กับบอยได้ของแม่กับพ่อ
เนี่ยเป็นชงชาอ่ะหอมด้วย
ได้ได้ไงวะ
เป็นชาหกชนิด
กินได้ไม่ว่ากันนะ
เออ
โอเคถือว่าเหมาะสม
สนุกสนุกเฮียไม่มีอะไรครับ เอามันเอามัน
สนาน
เฮ้ยอย่าจับของตัวเองนะ
ทำไมอีกอะ
อุ้ยเอาไปเร็วอ่ะ ไอ้เปิดดูจับได้ไปแล้ว
แล้ว เอาเลยเออ เบอร์สิบเอ็ดปะเหลียว
เบอร์ที่เบ็ด เฮ้ย อะไรก็เหลือละ
เอาปะเหลียว โอ้ตอนนี้ปะเหลียวได้ของใหม่
นี่ดูแลปู่มาแล้ว
ไปเดี๋ยวไม่ได้ล้างเปล่าวะเนี่ย
เบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์หกของเบส
โอ้
ของเบส
ของเบส
ของเบสอะไรวะ
ป้าเหลียวได้ใช้แน่นอน
ไม่ใช่อ่ะ เรื่องของบอยกับใครเนี่ย อ้าว
ก็เหลือพ่อกับแม่ไง
โอ้โห
ใครจะได้หอยไป
นี่เสมอปะคนละห้าร้อย
ได้หอยไหม
ได้ของไอ้ไบร์ทแน่นอน
ชัวร์ ได้หอยไหม
เบอร์สาม
เบอร์เก้า
เบอร์สาม
อ๋อเบอร์สาม
อ้าวเรียบร้อย
อ้าวได้ของว่า
ยาเลยของไอ้ไบร์ท
โอ้ยยากได้ของใบของใบ
ยาเดี๋ยว
บายไปเอามาย่าเร็วทำไมย่าย่าจับ
ไม่ต้องจับแล้ว
โลกดีวะ เบอร์สาม
บายเอาให้เอาให้ย่า
เก้า
เอาให้ย่าครับ
เก้าไง อะไรวะนะ
เอาไปตัง
อ่ะ
บอยบอยบอยได้ของพ่อพ่อได้ของบอยสลับกัน
ยังไม่ได้หยุดเลยของป้าเลียว
เนี่ยเอาแบบเอาแบบคู่เนี้ยเหมือนแลกตังค์กันอะ
ตอนยังไม่ได้เมานะมันเขาไปเอาลังมา
อันเนี้ยรอดอันนี้รอดอันนี้ดีเป็นของทาง